สวัสดีนะครับ วันนี้อู่สงวนศักดิ์ก็พามาดู10ล้อแท่นเตี้ยนะครับ ใส่รถเกี่ยวข้าวครับเป็นเทรลเลอร์หางเลด หัวสีน้ำเงินนะครับเป็นรถของอู่เองนะครับ ลูกค้าไม่ไกลมากครับอยู่ใกล้ๆกับอู่นี่ครับ เอาไปแล้ว10 ปีแล้วนะครับไปกัน1คันแล้วเด็กก้าวันนี้ก็มาถอยใหม่นะครับ เป็นหางเลดของอู่ช่างปุ้มนะครับที่ว่ามีชื่อเสียงหน่อยนะครับ ก็ทางอู่จัดให้เลย ลูกค้าก็โทรคุยกับทางอู่ต่อหางนะครับแล้วทางอู่เราก็ ทำสเปคช่วงล่าง คัดซี เพลาท้ายนะครับหาง อ๋ออันนี้เป็นพวกนี่ช่างปุ้มเคไลนะครับ ที่ว่าต่อหางเลดนะครับ แบบอันนี้เป็นเครื่อง260แรงนะครับ JO คอมมาเร็ว นี่นะครับหัวกว้าง พาดูโดยรอบ สวยมากครับหางเลด อันนี้ก็ยังเหลืออยู่อีก1คันนะครับ10ล้อแท่นเตี้ยเข้ามา4คันขายไป3คันแล้ว ราคาก็ยังไงก็โทรมาสอบถามกับเฮียดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง นะครับส่งขับง่ายขับสบายครับคล่องมาก260แรง นี่ โอ้10ล้อมาระวังนะ เดี๋ยวแป๊บนึงพอดีรถมา แม่อันตรายด้วยติดถนน โอ้มอไซค์มาจากนู่นนะ ว่าเดี๋ยวไป ลองดูข้างใน